สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง konary วันนี้เราจะมารีวิว 1 วันที่แฟชั่นไอส์แลนด์วันนี้เราทำอะไรบ้างที่โรงหนังกับแฟชั่นไอส์แลนด์เราจะไปโรงหนังกัน ก็ไปติดตามชีวิตกันเลย บ๊ายบาย เออยังไม่บาย ไปติดตามชีวิตกันเลยมันนะครับมาถึงแฟชั่นไอส์แลนด์แล้ว ก็นี่นะครับ มาถึงแล้ว ตอนนี้คือเรากำลังเดินไปเพื่อไปจองตั๋วหนังก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จองตั๋วหนัง ครับคือตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะดูอะไร ซึ่งน้องผมก็อยากดู Little Mermaid ก็ได้ไป Little Mermaid คือเราจะดูหนังเรื่อง Little Mermaid นะครับทุกคน นี่ภาพคนแสดงเลยนะครับนี่ Little Mermaid เราจะดูเป็นบ่ายโมง 20นะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้คือเราก็กำลังมา <coughs> กินข้าวนะครับ ก็เราจะกินข้าวก่อนที่จะไปดู Little Mermaid เราได้รอบเป็นบ่ายโมง 20เนาะนะครับ นี่เรากินอะไร เรากิน MK นะครับทุกคนนี่หม้อเดือดเดือดๆเลย เดี๋ยวอีกทีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนกันแบบตอนซื้อป๊อปคอร์นกับเข้าโรงหนังอีกทีไปดูกันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้คือเราก็อยู่ในแบบ มันเรียกว่าอะไรเนี่ยเคาน์เตอร์หนังคือยังไม่เข้าโรงก็ตอนนี้อยู่ในเคาน์เตอร์หนังอยู่ ก็ตอนนี้แม่กำลังซื้อป๊อปคอร์นอยู่ทำแบบนี้เนาะก็ ตอนนี้คือเวลาประมาณ เที่ยง 51นะครับ ก็อีกประมาณไม่กี่นาทีก็จะเข้าโรงแล้ว เดี๋ยวเข้าโรงเดี๋ยวถ่ายมาให้ ออกจากโรงไปทำอะไรต่อไปติดตามนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปเจอกันในโรงเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากโรงหนังแล้ว แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายในโรง ก็เลยไม่ได้ดูในภาพโรงว่าดูอะไร แต่ว่าสนุกมากทุกคนคือภาพสวยเวอร์อย่าลืมมาดูกันนะคะทุกคน ก็ยังมีอีกเดี๋ยวเราก็ไปติดตามดูก่อนนะ
เยอะไหมแพน
คือตอนนี้คือแบบออกมาจากโรงหนังเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเราก็มาช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยช้อปปิ้งที่วัตสัน เป็นครีมอะไรมากมายที่วัตสันเนาะก็ช้อปปิ้งต่อจ้า ก็คือนี่ที่วัตสันเราก็มาช้อปปิ้งต่อนะจ๊ะ
แม่เสร็จแล้วเหรอ
ก็อือฮึตอนนี้ก็
ทำไมเสร็จเร็วจัง
มาจ่ายตังค์จับช้อปปิ้งที่วัตสันเนาะนี่ก็มาจ่ายตังค์กันเลย <laughs> ชำระเงินนี่เลยทุกคนที่ชำระเงิน ก็จะไปที่ไหนต่อก็ติดตาม บ้านเปลี่ยนชุดจบบ๊ายบายใครอยากดูคลิปอื่น ก็คอมเมนต์มานะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย